ไม่ต้องไปอ่านผมหรอก
ก็ผมชอบเสียงอ่ะก็ก็ผมอยากอัดนะ
อัดไปนั่นแหละ
ก็เสียงดีซะขนาดนี้ ใครจะไม่อยากอัดเราลุง แล้วก็รู้ธรรมมากมายซะขนาดเนี้ย เอาไว้เผื่อให้ลูกให้หลานไง แหมท่านจะเก็บไว้คนเดียวทั้งหมดเลยไง ประเดี๋ยวเราสิ้นลมเราก็เอาไป ไม่ทิ้งไว้ให้ลูกหลานเอาไว้ปฏิบัติ
ก็มันไม่มีคนถามอ่ะ
ก็กำลังถามอะจากสุญญตาไปตัทตาแล้วก็ไปอตมยตาแล้ว
นั่นแหละก็บอกไปแล้วไงก็บอกไปแล้ว
อ๋อเมื่อกี้นี่ผมเปิดฟังไม่ได้ยินเลยเพราะแนบหูก็ยังไม่ได้ยินเพราะเสียงไม่ออกเลย แสดงว่าที่อัดไปเมื่อกี้เนี่ยเสีย <laughs> แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเหลือเฟืออยู่แล้ว น้ำใจอะเหลือเฟืออยู่แล้วครับ เสียงก็เหลือเฟือครับ <laughs> อย่างนั้นคุณนงนาถดีกว่า ท่านลอง ให้ทำ
ที่นี้ คุณลุงหมานพูดแล้วคุณตาวินัยจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ยตา
และคุณ คุณนงนาถอธิบายต่อเลยครับ
ไม่ใช่เราก็จำได้ว่าอัตมยตาคือแค่นั้นเองสุญญตาคือความว่าง
ครับ ดีแล้ว สวัสดีท่านสมหวัง ท่านสมหวังก็มาพอดีเลย ท่านบรรยายสุญญตาตัม สุญญตาตัทตาตัมยตา แล้วก็อนัตตาครับ <laughs> เพราะ เอ้ย ก็เขาบอกว่าถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละครับผมก็ฟัง แต่ผมเรียงไม่ถูกอะเรียงให้สละสลวยอะ เรียงให้เหมือนเสื้อผ้าพับไว้อะผมเรียงไม่ถูกอะครับท่าน จะได้เป็นหัวข้อเอาไว้ให้คุย อ่าให้ใครต่อใครฟังคนที่เขาอยากทำฟังธรรมะผมจำได้ก็จะได้ไปคุยให้เขาฟัง เพราะว่าผมเวลาเหลือน้อยแล้ว เวลาสิ้นลมไปก็จะได้อานิสงส์นี้ ติดตัวไปด้วยเขาบอกเงินทองอะไม่ได้เอาไปเลย บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ ก็มีบุญกุศลนะที่จะเอาไปได้ ผมก็พยายามสร้างอยู่เนี่ย จะให้ทำ ธรรมะเป็นวิทยาทานไงครับท่าน แหมแค่พูดแค่นี้ผมยังเหนื่อยแล้วเนี่ย แล้วถ้าผมพูดมากกว่านี้คงขาดใจเลยมั้ง <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมพยายามพูดให้ช้าลงดีกว่า จะได้ไม่ไม่ต้องเหนื่อย เป็นอย่างนั้นครับท่าน ว่าเขาทำไมถึงบอกว่าโอ้สุญญตาเป็นความว่างที่เราเกิดก็เกิดจากสุญญตา เสร็จแล้วพอเราเกิดจากสุญญตาก็ ต่อไปก็เป็นความแก่เป็นตัถตา พอ พอเป็นความแก่เป็นตัถตาแล้วต่อไปก็คือความเจ็บเป็นอตมยตา ต่อไปก็ตายคือถึงอนัตตาแต่ผมอยากอธิ ฟังอธิบายให้
ไม่ใช่ ใช่เลยพูด
เชิญเชิญ เชิญครับเชิญครับ
พูดผิด
ครับ ช่วยช่วยต่อให้ให้ถูกหน่อยสิครับ ผมกำลังจะไปประติดประต่ออยู่
คุณวินัย
อืม ครับผม
คุณวินัย
yes
คุณวินัยเคยเห็นเด็กมันเล่นขายของกันไหม
เคยเห็นแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วเด็กเล่นขายของอ่ะมีแต่เด็กเล่นไลน์
นะ
ครับ
เออ เนี่ย คุณวินัยพูดคุยกันในห้องธรรมเนี่ยผมเหมือน ผมเหมือนความรู้สึกผมผมเห็นเด็กขายของอะ
ครับท่านดีดี
เล่นขายของ
ครับ
มันมันมัน มันเด็กเด็กเล่นขายของคุณวินัยเห็นแล้วคุณวินัยคิดเป็นยังไง
ก็เป็นของเด็กเล่นนะ
เออ